มี Smart Safety Zone วันนี้ครับของพื้นที่เมืองสมุทรปราการวันนี้มัน น่าพอใจไหมครับ
ครับสำหรับวันนี้การดำเนินการของ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะก็คือสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการนะครับนะ วันนี้ที่ผมเดินทางมาตรวจเยี่ยมนะครับนะโดย ท่านผบตรได้มอบหมายนะครับนะวันนี้การดำเนินการเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดำเนินการโดยครบถ้วนนะครับนะแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ ประชาชนเนี่ย เห็นผลชัดเจนนะครับนะทั้งเรื่องลักษณะทางกายภาพนะครับนะเรื่องไฟส่องสว่างเรื่องการทำพื้นที่ เสี่ยงไม่ให้เป็นพื้นที่ ปลอดภัยให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับนะวันนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของโครงการ Smart Safety Zone เนี่ย สี่จุดศูนย์ เนี่ยครับนะ การบูรณาการกันเนี่ยร่วมกันหลายส่วนนะครับตั้งแต่ในส่วนของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับในส่วนท่านนายอำเภอในส่วนท่านนายกอบจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภายใต้หลักการเดียวกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครนะครับรวมถึงท่านนายอำเภอ มีความมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการให้ท้องถิ่นมีความสงบสุขนะประชาชนมีความเชื่อมั่นมีความหวาดกลัวภัยลดน้อยลงให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญจะเห็นได้ว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดในอดีตที่ผ่านมานะครับนะที่ขาดมากคือต่างคนต่างติดต่างคนต่างอยู่นะครับขาดการบูรณาการกล้องนะฮะติดเท่าไหร่ ไม่มีทางพอนะครับวันนี้ท่านผบตรเนี่ยจึงได้นำแนวคิดเชิงรุกในเรื่องของการป้องกันนำการปราบปรามนะครับก็คือการป้องกันเนี่ยเป็นการทำงานที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดเพราะว่าความเสียหายยังไม่เกิดนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยการบูรณาการกล้องเนี่ย จึงต้องมีเจ้าภาพตำรวจจึงเป็นเจ้าภาพในการบูรณาการกล้องทั้งหมดในพื้นถิ่น ในจังหวัดในอำเภอตำบลหมู่บ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้โครงการ Smart Safety Zone เนี่ย จะมีการขยายการดำเนินการออกไปทั่วทุกพื้นที่นะครับนะซึ่งวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านผบตรได้กำหนดให้เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่ง Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับนะก็จะรองรับกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทยก็คือ Smart City นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาใช้แล้วก็การสื่อสารกับประชาชนทั้ง สองช่องทางมีทั้งไปและกลับนะครับก็คือเป็นการสื่อสารที่ทั้งประชาชนสามารถตอบกลับมาได้แล้วเราก็สามารถแจ้งให้ประชาชนทราบได้ว่าเราดำเนินการแล้วนะประชาชนสามารถ ตอบมาได้สามารถแจ้งความเดือดร้อนมาได้ทาง ไลน์ Official นะทาง Facebook นะครับนะหรือทาง Clubhouse ต่างๆนะครับนะกรณีในจังหวัดที่มี มีเครือข่ายนะครับนะถ้าต่างท้องถิ่นอาจจะทำยากหน่อยนะครับแต่เมื่อประชาชนแจ้งมาแล้วเช่น ไฟส่องสว่างขาดหลอดขาดนะครับถนนหนทางไม่เรียบร้อยต่างๆนะครับ เหล่านี้เนี่ยผู้กำกับโรงพักก็จะเป็นเจ้าภาพในการประสานกับทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศบาลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มั่นใจนะฮะว่าโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เป็นโครงการที่ประชาชนต้องการจะให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องสิ่งสำคัญก็คือท่านผบตรนี้ย้ำเรื่องความต่อเนื่องนะครับนะวันนี้จากการที่ผมลงมาในพื้นที่เองก็จะเห็นว่าความพร้อมนะของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีความพร้อมสูงนะครับนะก็ต้องชมเชยทั้งผู้กำกับทั้งท่านผู้การนะครับ
ใน